วิถีกะเทยแก่จ้า อยู่ดอนเมืองจ้า กำลังจะไปกระบี่นะคะ เราจะไปเกาะพีพีกันค่ะคุณผู้ชม วิถีแฟนคลับเล็กๆนะคะ เมื่อวานผู้ชายบินไปแล้วนะคะ มาส่งแต่ไม่ได้ส่ง <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะบินตามไปนะคะ ไป สวยจัง โมจะถ่ายวิวนะคะ ถึงกระบี่แล้ว นะคะ ตอนนี้กำลังจะไป ลงเรือเฟอร์รี่นะคะ ข้ามไป เกาะพีพีนะคะ ก็พอถึงสนามบินใช่ปะก็ นั่งเป็นรถตู้มานะคะ ที่ท่าเรือคลองจีหลาด นะคะ ค่ารถตู้ 90 บาท นะคะ พอถึงแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะ ราคา 450 บาท นะคะ นั่งเป็นเฟอร์รี่ข้ามไป ฉันชอบความเป็นป่าโกงกางมาก <laughs> สวยมาก ค่ะมัวแต่ถ่ายวิวไปเรื่อยๆเธอมันสวยจังเลย ดูดิ นี่ขนาดยังไม่ออกไปไหนนะ นี่ยังอยู่ในแผ่นดินอยู่นะฉันไม่ได้ออกทะเลไปไหนเลยนะเธอดูเขาดิ มันซ้อนกันจนแบบ เนี่ยอะไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยมันสวยจริงๆนะดูดิ โหแม่งแบบ สุดจริง ยอมเลยอะ ยังไม่ไหนเลยฉันก็ได้วอลเปเปอร์เยอะมากเลย สวยจริง อยู่บนเฟอร์รี่แล้วค่ะ เธอมันสวยจริงๆ <laughs> มันสวยมากๆเลยแล้วแบบ ไม่รู้ดิมันเป็นจังหวัดที่แบบ เอาเป็นว่าสมัยฉันตาม โหนแรกๆอ่ะก็มากระบี่นี่แหละ เป็นจังหวัดจำได้ว่าเป็นจังหวัดแรกที่แบบ นั่งเครื่องตามอ่ะ นั่งเครื่องมาลง อันนี้ เห็นแม่ไก่ เห็นไหมเป็นรูปหัวไก่เห็นไหม อันนี้ตั้งเอง มันเหมือน Angry Bird เลยอ่ะ มันสวยมากค่ะคุณผู้ชม ชั่วโมงแบบมีอะไรให้เราดูเยอะแยะไปหมดเลย ยกขึ้นมาถ่ายไม่ได้นะคุณผู้ชม มันสวยจริงๆมันสวยจนเราแบบ ธรรมชาตินี่เขาแบบ เสกสรรเก่งมากเลยนะ โอ้ยวิวมันดีมาก ยอมหมดแล้วอ่ะฉันยอมหมดแล้วเธอ ฉันยอม <laughs> โผล่ออกมาอีกด้านนึงมันเป็นวิวแบบเนี้ยโอ้ตาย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  ยอมชิบหายไม่รู้จะยอมยังไงล่ะ มันจะมีมุมไหนไม่สวยบ้างไหมเนี่ย <laughs> สวยจริงๆคุณผู้ชมค่ะ วิวจากโรงแรมฉันจ้าเป็นยังไงจ้า <laughs> โรงแรมฉันเลิศละสิ นี่วันนี้พักที่นี่นะคะ Bayview and Premier Resort นะคะ เลิศ หน้าแดงมา เขา sound check กันอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเขา sound check เสร็จแป๊บนึง เย็นๆอยู่นะคะเมื่อกี้ฝนตกด้วย คนที่นี่เขาบอกว่าไม่ตกมาตั้งหลายวัน พอพวกเรามาก็ตกเลย
ใช่ใช่ใช่ ลายเมื่อกี้ของพี่ฮาร์ดนะ จริงๆของพี่พลอยใช่ไหม
จะปากบอกรักเธอไป พรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่อยากรู้ แต่ตอนนี้ฉันขอลองดู ไม่เก็บเอาไว้อีกแล้ว
โอเค แต่จริงๆ อยากจะบอกก่อนนะ ว่าเงินเนี่ย น้องเขาได้แล้วเขาจะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรครับ
ซื้อขนมครับ
เอาไปซื้อขนมขอบมาวันนี้มากับใคร
มาครับคนเดียวครับ
คนเดียว โอ้โหมึงนี่ออกบ้านคนเดียวแต่เด็กเลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณลุงพรด้วย แต่อยากจะบอกก่อน ทั้งหมดแถวตรง ก้าวข้างหน้า19 19 19 19 19แถวตรง เดี๋ยวเรา 1 2 3 เฮ้ย โอ้ไอ้นี่แม่งเอวโคตรดีเลย อ่ะทั้งหมดเข้าแถว เสียงดังๆให้โหจนากร
ครั้งแรกที่เราเจอกัน เป็นเหมือนฝันที่ไม่เคยเจอมาก่อน เธอช่างงดงาม ไม่กล้าเข้าไปทักทาย ฉันนั้นอายให้ทำยังไง กลัวเธอนั้นหนีไปขอดูมือคนโสดสูงๆหน่อยก็มา แค่อยากบอกรักเธอไป พรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่อยากรู้ แต่ตอนนี้ฉันขอลองดู ไม่เก็บเอาไว้อีกแล้ ว จะบอกว่ารักเธอเธอได้ยินไหม จะบอกด้วยหัวใจที่ฉันตามหา แม้ว่ามันต้องใช้เวลากลับไปได้จะนานกว่านี้ เท่าไหร่ จะบอกให้ย้ำเข้าไป เธอรู้ ว่าวันนี้ฉันเองไม่เสียใจ เธอรู้บ้างไหมโอ้โอ้ เกิดหรือเปล่าชูมือสูงสูงหน่อยแล้วพี่พี่เอ้ย แต่ตอนนี้ฉันขอลองดู ไม่เก็บเอาไว้อีกแล้ว ว่าเท่าที่จะบอกว่ารักเธอเธอได้ยินไหม จะบอกด้วยหัวใจที่ฉันตามหา แม้ว่ามันต้องใช้เวลา จะนานกว่านี้ เท่าไหร จะตอบไม่ย้ำเข้าไป เธอรู้ ว่าวันนี้ฉันเองไม่เสียใจ ที่เธอไม่รักก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็สุขใจ คนที่ยังไม่มีแฟนส่งเสียงหน่อยเว้ย ฝากบอกรักเธอไป พรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่อยากรู้ แต่ตอนนี้ฉันขอลองดู ไม่เก็บเอาไว้อีกแล้ว จะบอกว่ารักเธอเธอได้ยินไหม จะบอกด้วยหัวใจที่ฉันตามหา แม้ว่ามันต้องใช้เวลา จะนานกว่านี้เท่าไรขอบคุณครับ จะตอบให้ย้ำเข้าไปให้เธอรู้ ว่าวันนี้ฉันเองไม่เสียใจ ที่เธอไม่รักก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็สุขใจ ขอแค่นี้ก็พอ คนโสดส่งเสียงหน่อยเว้ย ช่วยโหนโดดหน่อยครับ One two three let's go.
ไม่ต้องตกใจนะคะคุณที่มืดๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน กว่าๆด้วย นะคะเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตน้องมานะคะ แล้วก็กำลังจะเดินกลับที่พัก นะคะเอ็ดพักที่ เบวิวนะคะ ซึ่ง มันไกลจากที่น้องเล่นคอนเสิร์ตด้วยการเดินนะคะประมาณ20นาทีประมาณนะ เนี่ยเดินขึ้นขึ้นลงลง นะคะ แล้วก็ รีบเดินดีกว่า โอ้ยสวยจังเลย ลาไปด้วยไฟเขียวของโปะแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่แสงเขียวนะลูกคนละเรื่อง <laughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นไฟเขียวไหม จะมีโปะกลางทะเล เอาเป็นว่าวันนี้ก็ เต็มอิ่มเต็มคราบนะคะ อ๋อ ส่วนที่เป็น คลิปในคอนเสิร์ตทั้งหมดนะคะก็ เดี๋ยว แยกไว้ให้อีกอันหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ อันนี้ก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆเข้ามาแจมนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้เยอะมาก นะคะ วันนี้ ไปละค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5ตอนเช้าตอนนี้จะตี 1แล้ว ค่ะจะครบ24ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ ไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะบ๊ายบาย